สวัสดีครับ วันนี้ผมโสพลจะมาพาเยี่ยมชมโกดังของแฮปปี้นะครับ วันนี้พามาเยี่ยมชมโกดังโครงการเพิ่มสินสายไหมนะครับ โกดังของเราเป็นโกดังสำเร็จรูปนะครับ ลักษณะเด่นของโกดังเราคือจะเป็นที่โล่งกว้างไม่มีเสาขั้นกลางนะครับ ตัวเสาโครงสร้างเหล็กของเราจะเป็นเหล็กกล่องนะครับ ขนาดสองคูณสี่นิ้ว เป็นเหล็กกาวไนท์ตัวนี้จะเคลือบกันสนิมนะครับ ส่วนผนังเป็นผนังเมทัลชีตครับ ตัวนี้จะมีความหนาอยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้า มิลลิเมตร สังเกตนะครับ โครงสร้างของเราจะเป็นโครงสร้างสำเร็จรูป ซึ่งจะมีน็อตยึดติดกับพื้นครับ รวมถึงโครงหลังคาครับ ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็คือโครงการของเราตอนนี้ก่อสร้างมาอยู่ประมาณ ยี่สิบ วัน อยู่ตอนนี้ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เทียบอยู่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ข้างบนตรงนี้เราจะใส่เป็นบานเกล็ดนะครับ ช่วยระบายอากาศครับ อากาศไม่อบอ้าว สังเกตดูแผงหลังคาข้างบนนี้นะครับ เป็นโปร่งแสงเพื่อเพิ่มแสงสว่างให้ทางข้างในโกดัง หลังคาเราเป็นหลังคาเมทัลชีตมีฉนวนกันความร้อน ส่วนของประตูทางเข้านะครับ ตัวนี้เราจะติดประตูนิรภัยครับ ป้องกันการงัดแงะ ตัวนี้จะเป็นประตูนิรภัยเจ็ดชั้นนะครับ ความสูงอยู่ที่ประมาณสองเมตร กว้างอยู่ที่ประมาณแปดสิบเซนนะครับ ส่วนประตูทางเข้าหลัก ตัวนี้จะเป็นถนนนะครับ ถนนคอนกรีตครับ ถนนคอนกรีตตัวนี้ประตูด้านเข้าตรงด้านหน้าของเรานะครับ จะมีความกว้างอยู่ที่สี่เมตร สูงอยู่ที่ สี่เมตรห้าสิบ ส่วนพื้นนะครับ เพิ่มความแข็งแรงของพื้น พื้นของเราจะเทคอนกรีตหนาอยู่ที่ สิบห้า เซนนะครับ ตัวนี้เราจะลงเสาเข็มทั้งหมดเลยนะครับ ต่อต้น หากลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ติดต่อผมมาได้ที่ ศูนย์ แปด สี่ สอง ห้า เก้า เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ